สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ รีวิวนะครับ ตัวนี้ Mazda CX-5 นะฮะ เปลี่ยนของเดิมนะครับ จากตัวจอเล็กเป็นจอ 10.25 นะครับ OEM System ยังใช้ได้ปกตินะฮะ OEM System ได้ปกตินะครับ ใช้งานในส่วนของจอหลักนะฮะ ได้ปกตินะครับ ส่วนตัว Android นะฮะ เสียงผ่านช่องทาง AUX นะครับ อันนี้ระบบรถได้ปกตินะฮะ ใช้งาน iDrive ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ตัวนี้นะครับ 2 CPU 8 core นะฮะ 464 นะครับ Android 10 นะครับ เป็น 7862 นะครับ Play Store โหลดแอปได้นะครับ YouTube Google Maps สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะฮะ YouTube Google Map นะครับได้นะฮะ เมกะบางนา สั่งงานด้วยเสียงไทยสมบูรณ์นะครับ สั่งงานด้วยเสียงไทยสมบูรณ์นะครับ สามารถแบ่ง
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลข
สองหน้าจอได้นะครับ
3344เข้าสู่ซอยชวาล 1
ชัดเจนนะฮะตัวนี้ CX5 นะครับ เป็น 2 ระบบนะครับตัวนี้ เป็นจอ 2 ระบบ 10.25 นิ้วนะครับ YouTube Google Map TV ออนไลน์มาครบนะฮะตัวนี้ กล้องเดิมนะครับ รอบคันนะฮะตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัดเข้าไปที่ระบบเดิมนะครับ การใช้งาน control กล้องรอบคันก็น่าจะใช้ iDrive Control เอานะฮะรุ่นนี้ เซตต้อง setting อะไรได้ปกตินะครับ ของเดิมอยู่ครบนะฮะไม่ต้องกังวลนะครับรุ่นนี้ ความสามารถเดิมอยู่ครบและได้จอที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ระบบกลับไปที่ระบบเดิมนะครับ ผ่านจอได้เลยนะฮะ ระบบรถนะครับ FM ได้ปกตินะฮะ เสียง
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะจาก Green Wave นะคะ
นะครับ เข้า
เหรอคะ
ใช่แล้ว
Android ผ่าน AUX นะฮะ AUX ไปที่ Android นะครับ แล้วก็ตัดสลับผ่าน iDrive ได้นะฮะหรือกดที่จอก็ได้นะฮะ กดตัว Music ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับ สมบูรณ์พอสมควรนะครับรุ่นนี้ เรียบร้อยนะฮะ CX5 CX8 นะครับ คอนเซปต์คอนโซลจะคล้ายๆกันนะครับ ระบบเดิมอยู่ครบ กล้องเดิมได้ ระบบเดิมได้เสียง AUX นะครับ โอเคนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ